ลองดู
โอ้ยก็ไม่เล็กนะ
เล็ก
ไม่เมื่อกี้ตัวเมื่อกี้น่าเล็กกว่าเป็นปลาตะเพียน อ๋อเนี่ยเล็กเล็กตัวเป็นปลาตะเพียน
เนี่ยหยอดตรงนี้มันกินเลยอะ
มันตีไงมันอยู่ร่องอ่ะ นี่อ่ะใหญ่ปะล่ะ
เออ ไอ้ พอได้อยู่เดี๋ยวขึ้นมาถ่ายรูปอ่ะ
โอ้ยตัวเป็นโล
หายเงียบแล้วเนี่ย โอ้ยนี่ไซโลไซโล
อุ้ยตัวใหญ่ว่ะ
มี มี gripper อ่ะนี่ gripper อยู่นี่เอาอ่ะ มึงจะขึ้นยังไงวะลากตรงๆนี่ลากตรงๆดึงขึ้นตรงๆปลายคันเบ็ดน่ะเออ นั่นแหละดึงตรงๆเลย หลุดช่างมัน
ไม่หลุดหรอก แน่นปึ๊ก
โอเคพอได้ไซส์
โอ้ยมันโลกว่าแล้วเนี่ย
โอ้ บิ๊กบึ้มตัวนี้ โอเคอยู่